สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในช่องของ เรานะครับ มาคุยหลังเลข หวยออกนะครับ มีสำนักไหนบ้างมีอาจารย์ไหนบ้าง ที่เข้าบ้างนะครับ ทีนี้มีหลายสำนักมีหลายอาจารย์ที่ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ก็ คือ ทางช่องของเราก็รอดูนะครับว่าอาจารย์นั้นจะเข้าหรือไม่ก็ปรากฏว่าเข้านะครับก็มีหลายอาจารย์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับมีอาจารย์ไหนบ้างครับที่เรา อาจจะต้องติดตามให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชม ได้ ดูนะครับได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะ เสี่ยงโชควาสนานะครับ เสี่ยงโชคลาภ เพราะฉะนั้นก็ หลายสำนักนะครับที่ผมลงนะครับก็มี ที่เข้านะครับ ก็มี ของปู่เจ็ดสองนะครับ ปู่เจ็ดสอง นะเข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับดูนะครับแต่ว่า ปู่เจ็ดสองให้ให้บนมาออกล่างให้ล่างออกบนนะครับแต่ว่าเวลาเราซื้อนะครับเรา จะต้องซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะฉะนั้น ของปู่เจ็ดสองก็ได้ติดจะได้ติดตามมาให้นะครับ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะ ติดตามมาให้นะครับได้ท่านผู้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามมาให้นะครับอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่ง เอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปของเรานะครับ อีกจานหนึ่งที่ผมลงนะครับก็ เข้านะครับแต่ว่า เข้าไปเลขวิ่งนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมี งวดวันที่สิบหกนะก็เข้านะครับ ก็ วิ่ง บนศูนย์นะครับวิ่งบนศูนย์นะครับก็เข้านะครับ สายวิ่งนะครับคงคงไม่ควรพลาดครับเดี๋ยวเราจะติดตามมา ลงทางช่องเราอีกนะครับเพื่อจะได้ แต่จับคู่นั้นไม่เข้านะครับแต่ว่าเลขวิ่งนะครับเข้านะครับเข้า เต็มเต็มนะครับบนศูนย์นะครับก็ออกหกศูนย์นะครับแต่ว่าที่ท่านจับมาให้มีศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าแปดนั้นไม่เข้านะครับเป็น กันจับนะครับแต่ว่าวิ่งนี่เข้าเต็มๆเลยนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวทางช่องของเรานะครับทางของแอดก็จะได้ ติดตามมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คอยติดตามเอาไว้นะครับทีนี้ หวยที่ผมไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงใน วันที่สิบหกนะครับแต่ว่าเข้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มีสำนักไหนบ้างครับจะได้ติดตามให้นะครับ ดูสำนักแรกก่อนนะครับ นี่เป็น อของหลวงตานะครับหลวงตาเนี่ยก็เข้านะครับเข้าแต่เป็นเข้าไปกลับนะครับท่านก็บอกว่าให้กลับ นะครับไปกลับบนล่างนะครับก็เข้าเต็มๆครับ อ่าก็คือศูนย์หกนะครับแต่ว่าท่านจับให้เป็นหกศูนย์นะครับก็ถือว่าเข้านะครับก็เวลาเล่นก็ต้อง อ่า กลับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าเต็มๆหลวงตานี้เราจะได้ติดตามมาให้นะครับวันนี้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี อย่าลืมนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะ หา ตัวเลขดีๆนะครับที่ อาจารย์ที่เข้านะครับมาให้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายได้ เป็นแนวทางในการที่จะไปเสี่ยงโชควาสนานะครับเพื่อจะเป็นเลขที่มีโชคมีลาภสำหรับเราด้วยนะครับต่อไปสำนักที่เข้าก็คือ ของอาจารย์ดีนะครับอาจารย์ดีก็เข้าเต็มๆนะครับ เข้าเต็มๆ ก็มี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้านะครับท่านให้ระวังศูนย์ศูนย์กับศูนย์ห้านะครับอันนี้ก็เข้าเต็มๆนะครับศูนย์หกของอาจารย์ดีงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับผมก็ไม่ได้ลงให้เพราะว่าก็ทางช่องของเราก็เพิ่งได้รับแล้วก็ ดูนะครับก็ปรากฏว่าเข้านะครับ ซึ่งท่านให้เล่นเยอะนะครับท่านลงก็คือ ห้าพัน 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 นะครับแต่ผมไม่ได้ลงตัวเลขให้ ให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับแต่ว่าท่าน เน้นนะครับของหวยอาจารย์ดีก็หลุดมาสอง สองงวดนะครับก็งวดนี้มาเข้านะครับเดี๋ยวจะติดตามให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชม ได้รับทราบได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการนำ เลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาเพื่อ <coughs> เลขที่ผมนำ <coughs> ลงในช่องจะเป็น เลขนำโชคให้ท่านนะครับก็อย่าลืมท่าน กดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดนะครับเพราะฉะนั้นก็ แล้วก็ ขอกำลังใจนะครับของท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับสำนักต่อไปที่เราไม่ได้ลงนะครับก็คือ หวย เซียนบุรีรัมย์นะครับ เซียนบุรีรัมย์นี่ก็เข้านะครับ เข้าแต่ว่ามันกลับนะครับก็คือบน ขอโทษทีครับเขาล่างเต็มๆเลยครับเข้าล่างเต็มๆคือหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า ท่านให้ล่างหนึ่งห้าสองห้าสามห้าก็ว่าปรากฏว่าเข้าหนึ่งห้าเต็มๆเลยนะครับแต่เลขบนท่านให้หนึ่ง หนึ่งห้าสอง สี่ห้าสองนะครับ ก็ ทางช่องเราไม่ได้ลงให้นะครับก็ตามด้วยหวยเทวดานะครับเทวดากระซิบให้ อ่านี้ก็เข้าเต็มๆเลยครับสาม ตัวนะครับเข้าเต็มๆเลยหนึ่งศูนย์หกครับเข้าเลยครับศูนย์ศูนย์หก อ่า ให้ก็มีสามหางนะครับหนึ่งศูนย์หกเข้า หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่นะครับเพราะฉะนั้น ทางเซียนบุรีรัมย์นะครับเราก็จะติดตามมาให้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชม ก็ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องของเราก็เพิ่งจะเริ่มนะครับเพิ่งจะเริ่มไม่ได้นานนะครับ ก็ เดี๋ยวจะหาตัวเลขดีๆของ สำนักของอาจารย์ที่เข้าบ่อยๆนะครับมาให้ท่าน ผู้ชม เอฟ ซี ได้ นำไปเสี่ยงโชค เสี่ยง วาสนาของท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการชม หรือดูเลขที่เข้าของสำนักต่างๆนะครับจะจะตามมาให้นะครับ สำนัก ไหนที่มันดังนะครับสำนักไหนที่เข้าบ่อยๆเราก็จะติดตามมาให้ท่านนะครับ ทางช่องของเราก็เพิ่งนะครับเพิ่งถ้าทำมายังไม่ได้นานครับไม่ยังไม่นานนะครับก็ขอกำลังใจนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะ สอหานะครับ ครับสุดท้ายนะครับ ทางช่องของเราก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องของเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนั้น มีโชคมีวาสนา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนที่เข้ามา รับชมและเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องของเรานะครับก็จะพยายามหา ตัวเลขดีๆ ตัวเลขที่เข้าของสำนักต่างๆมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมได้รับชมกันนะครับ ก็ถ้าผิดผิดพลาดประการใดนะครับทางช่องของเราก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านครับเพิ่งทำ ใหม่ๆนะครับแล้วก็ ฝึกทำนะฮะแล้วก็ อยากเป็น อยากหาแนวทาง ให้ เอฟ ซี ได้เสี่ยงโชควาสนาเพื่อที่จะ อาจจะมีโชคมีลาภกับทางช่องของเราก็ได้นะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ การพูดผิดพลาดประการใดนะครับทางช่องของเราก็กราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ท่านมี วาสนานะครับถูกเลขถูกหวย ไปทุกงวดทุกงวดกันแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีพลานามัยสมบูรณ์นะครับแข็งแรง แล้วก็ ติดตาม ช่องของเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ